สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ ก่อนจะไปติดตามข่าวบันเทิงกัน ต้อนรับรายการด้วยคำคมดีๆอีกเช่นเคย คืนใดที่มืดที่สุดจะเห็นดาวชัดที่สุด วันใดที่ทุกข์ที่สุดจะเห็นว่าใครรักเรามากที่สุด ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้ความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค ส่งกำลังใจให้กับทายาทซุปตา ทั้งวงการบันเทิงสุดห่วงทายาทดาราดังผ่าตัดหลังป่วยเรื้อรังมานาน ต่างก็ส่งกำลังใจให้น้องเจ้าขุนจักรพัฒน์วัฒนศิลป์ ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่ปิ่นเกตมณีและคุณพ่อเจเจตริน ล่าสุดหนุ่มเจ้าขุนได้โพสต์ภาพตัวเองอยู่ในชุดคนไข้ใน ไอจี ส่วนตัว เผยว่าผมผ่าตัดกระดูกสันหลังครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างก็เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจ ทางด้านคุณพ่อเจเจตรินคอมเมนต์บอกว่าหายไวๆลูกเรื้อรังมานาน คุณหมอเก่ง ขอให้ทุกอย่างราบรื่นหายไวๆ พระเจ้าคุ้มครองครับ และแม่ปิ่นคอมเมนต์บอกว่าคนเก่งของแม่เก่งที่สุดเลยครับ